ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ จะแบ่งวันที่ตามตะวันตกนะคะ แล้วก็การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading การอ่านทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ จะแบ่งวันที่ตามตะวันตกนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ แต่เดี๋ยวบี้ฝาก สินค้านะคะ ผักอบกรอบด้วยนะคะ มีแอปเปิลมีกีวี มีแบบถั่วฝักยาว ฟักทองผลไม้ ผักผลไม้เยอะมาก เหมาะสำหรับคนที่แบบลดน้ำหนัก หรือว่าแบบอยากมีขนมกินนะคะ เป็นของไทยนะคะ ของไทยมันจะไม่เหมือนแบบทั่วไปที่เขาขายแบบเป็นของจีนที่มันเหนียวๆนะคะ ใครที่สนใจอยากกินผักอบก็ add ไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้บาร์บี้กิน กีวีไป แต่ว่าบาร์บี้ชอบกินแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชอบกินแอปเปิ้ลนะคะ นี่ก็กีวีเหมือนกัน แต่ว่าหาแอปเปิ้ลไม่เจอ น่าจะกินไปหมดแล้วแหละ กีวี กินได้แม้กระทั่ง เจอแล้ว ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> เจอแล้ว เจอแล้ว แอปเปิลชิ้นน้อยๆ อร่อยมาก ใครที่สนใจนะคะ add ไลน์มาได้เลยนะ กินแบบดึกแค่ไหนก็ไม่อ้วนนะ อันนี้บาร์บี้ก็อัดคลิปดึกนะคะ มาเริ่มเลยนะคะ กรกฎ เดี๋ยวบาร์บี้จะดูให้คนที่มีคู่มีคนคุยก่อนนะ คนมีคู่ นี่คือต้นเดือนมกราใช่ไหม เดือนมกราใช่ไหม ทำไมมีคู่แต่เหมือนแบบ เหมือนไม่มีคู่ เหมือนโดดเดี่ยวนะคะ มีแฟนแต่เหมือนไม่มี คือไม่ได้อยากจะทักนะ แต่ว่าดูเหมือนแบบ ดูเหมือนเอาจริงๆไม่ว่าเหมือนคุณ เหมือนเขาไม่ค่อยใส่ใจอะ และอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าคนที่เคยมีประเด็นกันในเรื่องของการนอกใจ การแบบทำอะไรลับหลัง การคุยกับคนอื่น คุณอาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์ความหลอนนั้น หรือเหตุการณ์นั้นๆเนี่ยมันกลับเข้ามาหาคุณนะคะ อยากทำอะไรก็ทำใช่ไหม กินน้ำก็กิน <laughs> นั่นแหละ ดูเหมือนแบบว่า บี้ว่าความรักของคุณอะมันดูแบบจืดจาง มันดูเหมือนแบบว่าไม่เหมือนอยู่กันไปวันๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ เหมือนมีความเบื่อหน่ายต่อกันนะคะ เฮงแมนมันคือความแบบ ที่เดิม มันคือความเหมือนเดิม แล้วก็บาร์บี้รู้สึกว่าเหมือนแบบว่ามันขาดในเรื่องของการ ดูแลเอาใจใส่อะไรเงี้ยบางคน ยังไม่เห็นในเรื่องของระยะทางแต่มันน่าจะเป็นในเรื่องของความห่างไกลในเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่านะคะ แล้วก็เท่าที่ดูจากไพ่บาร์บี้รู้สึกว่ามันเหมือนแบบว่า มันคุณหลอนนะตลอดเลยอะเหมือนแบบว่าความไว้ใจมันไม่ค่อยมีเหมือนแบบเคยจับได้หรือว่ามีลางสังหรณ์โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะผู้ชายก็มีแหละบี้ว่าทุกคนอะเป็นหมอดูให้กับตัวเองได้นะคะ มีเซนส์นะคะมีเซนส์ว่าแบบเฮ้ย แบบเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาน่าจะทำอะไรแบบลับหลังเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้เรามีความรู้สึกแบบนั้นนะคะมันมีเกณฑ์แบบสูงมากเลยว่าเรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยคนของเราอ่ะเขาน่าจะแบบไม่ซื่อสัตย์นะหรือว่าทำอะไรลับหลังเราซึ่งถามว่ามันมีเกณฑ์ไหมมันก็มีโอกาสด้วยนะคะมีโอกาสอยู่เหมือนกันถ้าเขายิ่งเขาเคยทำแบบนั้นน่ะเขาก็ยิ่งมีเกณฑ์นะคะหรือถ้าสมมติว่าตัวคุณของคุณเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายอย่างเงี้ยแล้วคุณมีความสงสัยว่าแบบเฮ้ยเขากลับไปพูดคุยกับครอบครัวของเขาหรืออะไรหรือเปล่านะคะมันก็มีเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะมันเหมือนเป็นอารมณ์แบบน้อยใจอะไรแบบนี้นะคะเกี่ยวข้องมาด้วยเนาะ แล้วก็เท่าที่บาร์บี้มองนะคะบาร์บี้มองว่า คุณก็เบื่อเบื่อด้วยนะคะเบื่อเบื่อว่าแบบเบื่อที่จะต้องมาเจออะไรแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคนของคุณนะคะตัวตนของคนคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะ เขาก็เหมือนแบบว่าไม่ชอบการทะเลาะอะค่ะ หรือเวลาที่คุณแบบพยายามที่จะเหมือนจับผิดเขาอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเหมือนแบบว่าเหมือนหาเรื่องทะเลาะไปเลยให้คุณแบบรู้สึกแบบไม่โอเคอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เหมือนแบบเขาก็เอามาเป็นข้ออ้างด้วยอะค่ะหนึ่งข้ออ้างด้วยว่าแบบเนี้ยที่คุณแบบทำตัวงี่เง่าทำตัวแบบไม่เข้าใจเขาเขาก็เหมือนแบบไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้คุณอะไรประมาณนี้เหมือนเขาก็เอาสิ่งนี้มาอ้างด้วยว่าแบบเพราะคุณทำแบบนี้แบบนี้นะมันก็เลยทำให้ตัวเขาเองเหมือนแบบว่าไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้คุณสักเท่าไหร่ไม่ค่อยจะแบบอยากสนใจตัวคุณอะไรแบบนี้นะคะเขาก็เอาสิ่งนี้มาอ้างด้วยเนาะน่าจะเป็นคนเก่าๆที่เขาเคยมีประเด็นกันนะคะเหมือนถ้าเกิดว่าแฟนของคุณเคยมีประเด็นที่แบบเคยคุยกับคนเนี้ยนะคะคือมีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆในชีวิตของแฟนของคุณเนี่ยแหละที่จะกลับเข้ามาหรือเขายังคงติดต่อกันอยู่นะคะอันนี้คือต้องระวังด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะสรุปท้ายคลิปนะคะเราจะสรุปท้ายคลิปนะคะทุกคนสามารถดูได้ทุกสถานะเลยเนาะคนไม่ชัดเจนนะคะบาร์บี้ก็ยังรู้สึกว่าสิ่งที่คุณแบบต้องการคำตอบเนี้ยมันก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีแล้วก็มีแนวโน้มว่าคนที่คุณดิวอยู่นั้นน่ะอาจจะมีแฟนหรือว่ามีเจ้าของแล้วด้วยนะคะ คือเอาตรงๆ คือพี่ก็เป็นคนที่แบบสรุปง่ายๆเลยไม่ต้องแบบดูอะไรเยอะเว่นเวอร์เนาะคือแบบ การที่เขาไม่ชัดเจนกับเราเขาก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่แบบนั้นแล้วก็ทุกครั้งถ้าคุณตัดสินใจที่แบบเฮ้ยอยากจะถามสถานะความสัมพันธ์หรือว่าอะไรแบบเนี้ยเหมือนคือคุณพี่ว่าเหมือนตัวชาวไม่ชัดเจนอะคือคุณต้องยอมเป็นฝ่ายแบบยอมเขามาตลอดเลยอะนะคะ เหมือนแบบว่าถ้าเขาให้กับเราแบบไหนเราก็ยอมแบบนั้นเพื่อความสุขของเขาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเหมือนแบบว่าไม่คิดที่จะพยายามอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่พยายามที่จะให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ไม่พยายามที่จะแบบ ให้ทุกอย่างมันไปได้ดีอะไรเงี้ย คือคุณรู้สึกว่าคุณอะจะต้องเป็นฝ่ายที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว แล้วคุณรู้สึกเบื่อ แล้วคุณรู้สึกว่ายิ่งคบกับคนคนนี้การมีคุณค่าของคุณก็ยิ่งต่ำลง self-esteem อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้ แล้วคือตัวเขาก็ดูเหมือนไม่ค่อยจะพยายามอะไรเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย ยิ่งถามยิ่งเซ้าซี้ก็ยิ่งเบื่ออะไรแบบเนี้ยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ คือดูเหมือนแบบว่าเขาจะไม่ค่อยได้สนใจในการที่แบบอยากจะจริงจังหรือมี commitment กับเรา แล้วก็เราอาจจะมี sense ลึกๆว่าเขาก็ไม่ได้มีเราแค่คนเดียวแบบน่าจะมีตัวเลือกอื่นด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีแฟนหรือว่ามีเจ้าของอยู่แล้วด้วยที่มายุ่งกับเราอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวของเขาบ้างนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับเราเนาะ คือเหมือนแบบว่าเขาค่อนข้างคีประยะห่างกับเราเหมือนกันนะคะ เขาค่อนข้างมีระยะห่างกับเราอยู่พอสมควรนะไพ่5ถ้วย เขา ไพ่3ดาบ ไพ่ The Devil บาร์บี้รู้สึกว่ามีโอกาสมีเกณฑ์สูงมากๆเลยกับความสัมพันธ์ของสถานะไม่ชัดเจนว่ามีแนวโน้มว่าเขาน่าจะมีแฟนหรือมีตัวจริงหรือมีครอบครัวของเขาอยู่แล้วอะค่ะ คือเขาก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะให้ commitment กับเราได้ เหมือนเขาจะบอกว่าให้เราไปก่อนอะไรแบบประมาณนี้เขายังไม่พร้อมที่จะมีอะไรเงี้ย แล้วเขาก็อาจจะเอาในเรื่องของแบบการงานเรื่องของธุรกิจเรื่องของชื่อเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเอาเข้ามาอ้างว่าเขายังไม่อยากที่จะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเขาเพิ่งหย่ากับแฟนหรือเขาเพิ่งเลิกกับแฟนมาเขาก็เหมือนแบบว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อมแต่จริงๆแล้วอ่ะคือมันไม่ได้ไม่พร้อมหรอกแต่เขาน่าจะมีใครอยู่แล้วมันก็เลยไม่สะดวกนะคะกับการที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์กับเรานะคะส่วนคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะคะถ้าโสดสนิทเลยเนี่ยมี่บอกเลยว่ามันเป็นเหมือนแบบตัวเราเองอะรู้สึกเหมือนแบบเราไม่ค่อยอยากค่อนข้างเก็บตัวนะคนโสดนะคะชาวกรกฎค่อนข้างเก็บตัวหนักมากแล้วรู้สึกเบื่อในเรื่องของความรักเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเจอความสัมพันธ์ที่ เหมือนคนที่มีแฟนแล้วมายุ่งกับเราคนที่มีครอบครัวแล้วมายุ่งกับเราหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบว่า มีแฟนก็เหมือนไม่มีอะไรเงี้ยเรารู้สึกเหมือนเราแบบเราอยากจะหันหลังให้กับความรักนะคะหันหลังให้กับสิ่งใดๆก็ตามแต่ที่มันทำให้เราบั่นทอนความรู้สึกนะคะแฮงแมนคือการ อาจจะยังมีความรู้สึก ยังลืมคนเก่าไม่ได้อะไรเงี้ยคนที่เขาอาจจะมีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะยังคงติดอยู่ตรงนั้นนะคะยังคงไม่ไปไหนนะความรู้สึกหรืออะไรต่างๆ ยังคงรู้สึกติดค้างอยู่นะคะแล้วก็ เท่าที่บาร์บี้มองบาร์บี้รู้สึกว่า ตัวคุณเองก็ยังมีความเหมือนแบบว่ายังฝันถึงแฟนเก่าอยู่บ้างนะคะ ยังมีความรู้สึกนึกถึง นะคะ ยังโหยหายัง move on จากเรื่องราวความเจ็บปวดในอดีตเนี่ยยังไม่ค่อยได้ ก็เลยรู้สึกว่าคือเหมือนแบบว่าอยากใช้เวลาเดือนนี้เป็นเหมือนโฟกัสในการอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะมี commitment หรือว่าพร้อมที่จะสานความสัมพันธ์กับใครขออยู่คนเดียวไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วคนโสดจะมีคนเข้ามาหาไหม คนโสดจะมีความรักใหม่ไหม มีคนเข้ามาไหม อาจจะมีเข้ามาคุยบ้างนะคะ แต่ว่าอาจจะดึงดูดคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามานะ ซึ่งตัวคุณเองก็ยังไม่ลืมแฟนเก่านะคะ แล้วก็อ่ะมาลงสมัครคลาส Move On เป็นวงกลมของบี้เลยนะ <laughs> บี้บอกหรือยังว่าบี้เปิดคลาสนะคะ Move On เป็นวง คลาส 21 วันลืมแฟนเก่า แล้วก็คลาส ไพ่ Romantic Angel นะคะ ใครที่สนใจนะ จากราคาปกติ 4,000 up ถึง 6,000 up บวกๆเหลือราคาไม่ถึงพันนะคะ ใครที่อยากสมัครนะ รีบมาสมัครเลยคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้นะคะ คนที่ Move On เป็นวงกลมต้องมานะ ก่อนที่ราคาจะปรับนะคะ ในเดือนมกราเนี่ยแหละนะคะ นั่นแหละ คือบี้รู้สึกว่าเหมือนคุณก็ยังคงครองโสดอยู่นะคะ ยังคงไม่มีใคร ยังคงแบบเหมือนยังแบบ ยังคิดถึงคนเก่า แล้วก็ยังคิดถึงแบบคิดถึงทีไรก็รู้สึกเจ็บปวดอะไรแบบเนี้ย เหมือนแบบยังไม่ใจมันยังไม่สุดอะเหมือนแบบมันเป็นช่วงของ healing นะ ให้ The Star มา2ใบเป็นช่วงของการฟื้นฟูในเรื่องของแบบสภาพจิตใจในตอนนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ฟื้นฟูสภาพจิตใจของตัวคุณเองนะคะ ยังไม่แบบพร้อมที่จะเอาภาระหรือเอาปัญหาอะไรเข้ามาตอนนี้คือยังไม่พร้อมก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ ว่า แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีกรกฎนะ โหกระเด็นขนาดนี้คือแบบ บ้าไปแล้ว ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับชาวราศีกรกฎ แปดดาบ อย่าปิดขังตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตามเนาะ คนที่มีคู่ก็คือแบบอย่าจมปากกับแค่แฟนของตัวคุณเอง คือไม่ได้บอกว่าให้คุณไปมี choice ใหม่ หรือคุณไปมีตัวเลือกใหม่ หรือไปคบใคร หรือไปคุยกับใครนะ แต่ว่าคุณแบบอย่าปิดกั้นตัวคุณเอง เพื่อคนคนหนึ่งมากจนเกินไป ก็คือเหมือนแบบว่า เปิดโอกาสอาจจะแบบมีเพื่อนฝูงบ้าง บางคนน่ะมีแฟนแล้วแบบไม่เปิดโอกาสให้กับเพื่อนเลยนะคะ คือไม่ไปมีเพื่อนมีฝูงอะไรเป็นของตัวเองเลย คือชีวิตติดยึดติดกับแฟนนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะแฟนคือความสุขทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา คือถ้าไม่มีเขาก็คือขาดความสุขไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ ไพ่แปดดาบมันคือการแบบเลิกยึดติดในเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยมากจนเกินไปนะคะ หรือว่าถ้าคนที่โสดไม่ชัดเจน ก็คือแบบคุณอาจจะลองเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเอง เพื่อที่จะแบบเปิดใจ คือรู้ว่าคุณอาจจะชอบคนคนนี้นะ เวลาที่เรารักใครอ่ะ เราก็จะต้องยืนยันว่าแบบเฮ้ยฉันจะเอาคนนี้ ฉันไม่เอาคนอื่นแล้วเงี้ย แต่ว่า บางทีคุณก็ต้องดูตามหลักความจริงว่าคนคือเราอ่ะจะเอาคนนี้จริง แต่ว่าคนคนนั้นอ่ะจะเอาเราจริงๆไหม ถูกปะ คือเราก็ต้องมีความแบบเหมือนมีโอกาสเปิดโอกาสให้กับตัวเราเองบ้างนะคะ ถ้าเขายังไม่ชัดเจนมา เราก็ต้องหาโอกาสให้กับตัวเอง อย่าไปจมปักตรงนั้น ก็ถ้าเขาไม่ชัดเจนเราก็ ไม่ชัดเจนเหมือนกัน อะไรประมาณนี้นะคะ อย่าปิดกั้นตัวเอง ถ้ามีใครที่มาจีบ หรือมีใครที่มาขอสานความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะเปิดโอกาสลองคุยกับเขาด้วยบ้าง เพราะว่ามันไม่ผิดเหมือนกัน เพราะคุณยังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์หรือยังไม่ได้คบกับเขานะคะ แล้วก็คนที่มีคู่คนที่โสดสนิทเลยอ่ะ คนที่โสดสนิทนี่คือยังคง อะไรอาวรณ์ยังคงแบบเหมือนแบบว่า เก็บความรักนี้เอาไว้ยังคงไม่แบบว่าไม่ไปไหนเลยเนาะยังเหมือนแบบอยู่ที่เดิมยังคงปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะ ก็เลิกปิดกั้นตัวเองลองออกไปเจออะไรใหม่ๆดูนะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นแฟนก็ได้ คือการเปิดโอกาสให้กับตัวเองเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแฟนเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นแบบเป็นเพื่อนมีเพื่อนใหม่มี connection ใหม่ๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อย่ายึดติดมากจนเกินไปจนทำให้ใจเราเป็นทุกข์นะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ ก็คือเหมือนก็แค่ลองเปิดโอกาสให้แบบว่าให้เราไม่ซึมเศร้าจนเกินไปหรือว่าจมดิ่งจนเกินไปแต่ใครไม่ไหวจริงๆมาบี้แนะนำลงคอร์สนี้เลย คือไม่ได้จะมาขายคอร์สแต่ว่าบี้กลัวว่าราคามันจะขึ้นแล้วทุกคนจะแบบเวลาที่อกหักมาเสียใจมาแล้วแบบอยากจะลงและได้ลงราคาเต็มอะไรประมาณนี้คือจริงลงราคาเต็มมันก็ดีอะให้บี้ได้อะไรบ้างจากตรงนี้ดีกว่า คือราคาปัจจุบันนี่คือแบบดูดวงยังถูกกว่าดูดวงยังแพงกว่าประมาณนี้นะคะ คือไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าอันนี้คือสร้างมาเพื่อแบบมาช่วยคนจริงๆอะให้คนปลดล็อกนะคะ จากตรงนี้ ไพ่โรแมนซ์แนะนำอะไรคะ Pay attention with the red flag. Trust. Healing family issue. Give your relationship a chance. จริงๆไม่รู้สึกว่า บางทีก็คิดบวกในเรื่องของความรักบ้างก็ได้นะ ที่ผ่านมาอาจจะหมายถึงว่าคนรักของคุณอาจจะทำไม่ดีนะคะ คนมีคู่หรือแบบว่าคุณอาจจะ สำหรับคนมีคู่ก่อนละกัน แบบคุณอาจจะคนรักของคุณอาจจะไม่ดีไม่ซื่อสัตย์อะไรเงี้ย แต่คิดบวกบ้างก็ได้ หมายถึงว่า ลองเชื่อใจเขาดูสักครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่าเขาทำลายความเชื่อใจของเรา เราก็อาจจะแบบเหมือนแบบว่า ไม่ให้โอกาสเขาแล้วก็ได้อะไรเงี้ย หรือว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะแบบอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเราถ้าเราพ้นจากคนนี้ไปเนี่ย เราคงหาใครไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย คืออย่าไปคิดแบบนั้น คือคิดว่าแบบเรามีทางเลือก มีตัวเลือกเราสวย เราหล่อ เราเห็นคุณค่าของตัวเราเอง ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าของตัวเรา เราก็พร้อมที่จะเดินออกมาอะไรเงี้ย แล้วคนที่โสดนะคะ ก็มองโลกในแง่ดีบ้างในเรื่องของความรัก คือบางครั้งเราอาจจะเจอแผลอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของความรัก แต่มันไม่จำเป็นว่าสิ่งต่อไปหรือความรักครั้งต่อไปเนี่ยมันจะแย่เสมอไปเนาะ Pay attention with the red flag ให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเองเนาะ แล้วก็ trust ขอให้จงมั่นใจ จงเชื่อใจนะคะ แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่จริงๆนะคะ give your relationship a chance อาจจะให้โอกาสเขาหน่อยก็ได้เนาะ อีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวมันจะมีการเปิดใจพูดคุยกันนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความกันบ้างนะคะ ว่าเขาอยากจะมีอะไรอยากจะบอกกับเราบ้าง ให้ข้อความเขามีอะไรอยากจะบอกกับเราบ้างคะ ฉันมีความสุขกับเวลาของเรา บางทีความรักอาจไม่เพียงพอที่ทำให้เราเข้ากันได้จริงๆ บางสิ่งที่อยากลืมฉันกลับจำ ข้างกายฉันนั้นมีเขาแต่เรานั้นรักกันค่ะ โอเคนะคะ ที่รักฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ ใครที่ได้คลิปนี้เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ให้บี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันนะคะ อยากเรียนคลาสไหนอยากซื้อของหรืออยากดูส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์มานะคะ ด้านล่างที่บี้ทิ้งรายละเอียดไว้ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ช่องทางต่างๆที่ลิงก์ด้านล่างด้วยนะคะ Instagram Facebook Page อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย